สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เขาเอาเรื่องเราไปเล่าให้ใครฟังบ้าง เออ คุณอยากรู้หรือเปล่าว่าคนคุยของคุณหรือแฟนของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคนที่คุณแบบแอบรู้สึกดีๆด้วยอ่ะ หรือเขาอาจจะแอบชอบเราที่เราสงสัยเนาะ เขามีคุยเรื่องคุณกับใครบ้าง เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะ วันนี้คุณสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งกองนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกมากกว่าหนึ่งกองนะ เพราะว่าพลังงานของคุณอาจจะมากกว่าหนึ่งกองก็ได้อะเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสี่กองด้วยกัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่นะคะ มาดูกันว่าเขามีเล่าเรื่องคุณให้ใครฟังบ้างนะคะ เออ มีไหมนะ มีคุยให้ใครฟังไหมนะ คุยให้ใครฟังบ้างนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กอง กองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตา ที่สามออกไปนะ คือถ้าเกิดคุณยังไม่โอเคนะ คุณกดพอทำต่อไป แต่ใครโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้ว แล้วก็หายใจออกยาวๆเนาะ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไป นึกถึงหน้าของคนที่คุณจะถามถึงนี่แหละว่าเขามีคุยเรื่องคุณน่ะให้ใครฟังบ้างหรือเปล่าเนาะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังไม่โอเคนะ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หากคุณรู้สึกสับสนเนาะ ลองทำสมาธิใหม่นะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากคุณยังสับสนอยู่นะ ก็ ลองทำสมาธิอีกรอบสองรอบ ถ้าสองรอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนให้ฟังในมากกว่าหนึ่งกล่องได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่ง มาดูกันว่าคนคุยของคุณหรือคนที่คุณแอบชอบรู้สึกดีๆ หรือเขาแอบชอบคุณเนี่ยเขามีคุยเรื่องคุณให้ใครฟังบ้างไหม เอาหนึ่ง สอง และสามค่ะ โอ้ดูคนนี้คิดมากนะ ดูคนนี้เป็นคนคิดมากเรื่องคุณอยู่นะ ขอพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบ ดูเหมือนนะ คนนี้นะ เขาคิดคนเดียวแฮะ ดูเหมือนเขาไม่เล่าเรื่องคุณให้ใครฟังเลย แอบคิดคนเดียวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งเรื่องตัวเองเนาะ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาเอาเรื่องคุณไปเล่าให้ใครฟังบ้างไหม หรือว่ามีการพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังบ้างไหม เป็นไปได้ว่าน่าจะไม่ น่าจะไม่ น่าจะไม่มีการพูด แต่ต้องบอกว่ามีคนถาม แต่เขาอาจจะไม่พูด เหมือนเขายังไม่พร้อม หรือเขาอาจจะไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งเรื่องของเขาอะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขามีแบบปรึกษาคุณนะ ปรึกษาเรื่องคุณกับคนอื่นบ้างไหม ดูจากพลังงานตรงนี้ น่าจะไม่มีการปรึกษาเรื่อง เรื่อง เรื่องคุณกับคนอื่น เพราะคิดเองเออเอง ตัดสินใจเอง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่ง ยุ่งเรื่องของตัวเขาเองด้วยอะค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเล่าอะไรให้ใครฟัง เพราะดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะ อยากตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองเนาะ เออ นะ ใคร สบายใจรับไปไม่สบายใจก็ฟังเป็นไกด์ไลน์ว่าเขาอาจจะมีพลังงานอย่างนี้กับเราก็ได้นะคะ เออ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ หากคุณมีความรู้สึกสับสนนะ อย่าลืมฟังกองอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็เลือกกองเดียวได้ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะ แล้วยังมีความสับสนกองอื่นก็อย่าลืมไปฟังกองอื่นๆด้วยนะคะ อ่ะ จบกองที่หนึ่งไป เดี๋ยวไปฟังต่อกองต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองค่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณ คุยคุยอยู่นะ หรือว่าแอบชอบ หรือเขาอาจจะแอบชอบคุณก็แล้วแต่นะคะ เขามีเอาเรื่องของคุณน่ะไปคุยหรือไปปรึกษาหรือไปเล่าให้คนอื่นฟังบ้างไหมนะ และเล่าให้ใครฟังบ้าง หนึ่ง สอง และสามค่ะ โอ้โห แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มีการเล่าแน่ๆ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย เล่าให้ใครอะไรยังไงฟังบ้าง ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้ว ขนลุกมาก นี่รู้หรือเปล่าว่าเขาเอาเรื่องคุณนะไปปรึกษาหารือหรือว่าไปเล่าให้กับคนในครอบครัวของเขาฟัง เพื่อนสนิทมิตรสหายทุกคนรู้เรื่องคุณทั้งหมดเลยนะ เอ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขารู้สึกว่า ชอบคุณมากเลยอะรู้สึกดีกับคุณมากเลยอะและเขาก็ หากคุยคุยกันอยู่นะเขามีความจริงจังกับคุณนะ เออหรือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แบบมีการคุยคุยกันนะเขาตั้งใจอยากจะจีบคุณนะเออแล้วมีการปรึกษาเรื่องคุณน่ะกับคนรอบตัวทั้งเพื่อนฝูงคนสนิทนะรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนะแก๊งเขากลุ่มเขาเพื่อนเขารวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยนะเฮ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเร็วๆนี้เขาเข้ามาจีบคุณแน่หากคุณยังไม่ได้คบหากันนะ หากยังไม่ได้คบหากันนะ เขาจีบคุณแน่ หากคุยคุยกันอยู่มีโอกาสเปิดตัวเร็วๆนี้หรือเขาขอคุณเป็นแฟนแน่เร็วๆนี้ หากว่าคุยคุยกันอยู่แล้วอะไรต่างๆนะต้องบอกเลยมีการเปิดตัวแน่นอนนะมีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์แน่ๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ ถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะคุณถูกใจเขาอ่ะเออโดนใจแบบเต็มๆอ่ะนึกออกปะเออแล้วไปเล่าให้คนรอบข้างรอบตัวฟังหมดเลยทั้งเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันกลุ่มแก๊งเพื่อนนะรวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยเล่าให้ฟังเพราะว่าถูกใจคุณจริงๆมีโอกาสว่าความรักนี้ชัดเจนแน่นอนเขามาบอกรักบอกชอบมีการพัฒนาความสัมพันธ์มีความคืบหน้าความรักสมหวังชัดเจนแน่นอนเลยนะจ๊ะหนูจ๋าเออนะใครแล้วนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาดูกองที่สามกันค่ะมาดูกันว่าคนคุยของคุณหรือคนที่คุณแอบชอบหรือคนที่เขาแอบชอบคุณเนี่ยเนาะมีไปปรึกษาเรื่องคุณกับใครบ้างหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้ดูคิดเยอะนะดูคิดมากนะนะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่ามีการปรึกษาใครบ้างเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อืม ขออีกสักใบหนึ่งขออีกสักใบหนึ่งอืมเพื่อนชัดเจนมากอ่ะโอเค นี่คุณรู้หรือเปล่า ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยว่า เขามีการปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนของเขาหรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขาสนิทสนมด้วยอะค่ะ เออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขามีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของคุณเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณเนาะ กับเพื่อนของเขาโดยเฉพาะเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนะคะหรือแก๊งเขาเนี่ยแหละเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาดูมีความ ใส่ใจแคร์หรือซีเรียสจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะเออแต่เรื่องบางเรื่องบางทีเขามีความสับสนกังวลใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันทำให้เขาแบบบางทีคิดไม่ออกคิดไม่ได้ก็เลยอาจจะไปถามความเห็นหรืออาจจะปรึกษาเพื่อนฝูงของเขาซึ่งอาจจะเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทด้วยกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนฝูงเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นพลังงานของการแบบเป็นกลุ่มเพื่อนของเขาอะค่ะเออเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขามีการปรึกษาเรื่องคุณอะกับเพื่อนของเขารุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันหรือเป็นแก๊งเดียวกันหรือเป็นกลุ่มเดียวกันกับเขา เออหากเขากับคุณยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เป็นแค่แบบความรู้สึกดีๆคุณอาจจะแอบชอบเขาเขาอาจจะแอบชอบคุณนะเป็นไปได้ว่าไอ้ความที่มันยังมีความไม่ชัดเจนตรงเนี้ยมันทำให้เขาแบบอยากจะ ปรึกษาเพื่อนๆนะคะ ดูเหมือนเขาก็มีความรู้สึกดีให้กับคุณอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณคุยคุยกันแล้วแล้วมันมีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างอาจจะไปด้วยความสับสนของเขาหรือปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะต้องบอกเลยว่าคุณคือคนที่เขาแคร์ทำให้เขาแบบอยากจะปรึกษาหารือกับเพื่อนเพื่อที่จะชัดเจนกับคุณเพื่อให้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นหรืออาจจะแบบเพื่อ confirm ความรู้สึกของตัวเองอะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกับเขานะเป็นคนที่แบบว่าคบหากันอยู่แล้วแล้วมีปัญหากันก็ต้องบอกว่าเขาก็อาจจะปรึกษาเรื่องคุณกับเพื่อนฝูงเขาเนี่ยแหละนะเพราะว่าเขาก็อาจจะแบบไม่รู้จะปรึกษาใครก็ปรึกษาเพื่อนที่สนิทกันอะไรทำนองนี้เกี่ยวกับเรื่องของคุณนั่นเองอืมแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาแคร์คุณมากนะแล้วดูเหมือนกับว่ามีความสนใจใส่ใจในตัวคุณมากๆที่ปรึกษาเนี่ยก็คืออยากจะปรึกษาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นชัดเจนขึ้นและ happy มีความสุขมากขึ้นนั่นแหละเนาะโอเคใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่สี่มาดูกันว่าคนที่คุยคุยกับคุณอยู่หรือคนที่คุณแอบชอบหรือคนที่เขาแอบชอบคุณเนาะเขามีคุยเรื่องคุณกับใครบ้างไหมอ่ะหนึ่งสองและสามค่ะอือหือคุยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูจากพลังงานตรงเนี้ย <laughs> คุยแน่นอนคุยแน่นอนเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบเพื่อความชัดเจน ดูเหมือนกับว่ามีคนถามเขานะแล้วเขาก็อาจจะคุยกับคนสนิทนะ กับคนที่สนิทสนมด้วยอ่ะอืม คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีคนอาจจะมีคนถ่ายถามเขาในเรื่องเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เล่าเลยโดยตรงนะแต่คนรอบข้างหรือคนที่สนิทกับเขาอาจจะถามเขานะซึ่งเขาอ่ะก็ดูเหมือนกับว่าเล่าเรื่องคุณหรือปรึกษาเรื่องคุณอ่ะของคนที่มาถามเขานั่นแหละซึ่งเป็นคนสนิทกันนี่แหละคนที่สนิทกับเขารุ่นพี่รุ่นเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะหรือแม้กระทั่งญาติครอบครัวก็แล้วแต่ที่สนิทสนมกับเขาอ่ะเขามีการปรึกษาเรื่องคุณ กับคนเหล่านี้ด้วยนะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปปรึกษาโดยตรงอาจจะมีคนสังเกตได้หรือสงสัยถามไถ่และเขาก็เผยออกมาประมาณนั้นจะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะแบบ คิดเรื่องคุณด้วยตัวเองแต่ว่าบางครั้งบางทีคนรอบข้างอาจจะจับสังเกตได้แล้วก็ไถ่ถามแล้วพอไถ่ถามเขาก็เล่าให้ฟังปรึกษาหารืออะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่เขาสนิทมากๆนะเขาถึงจะเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะเออนะใครรับนายก็พิมพ์รับนายใครสบายใจรับไปใครไม่สบายใจก็ฟังเป็นแนวทางนะคะเพื่อรับรู้พลังงานของเขาไว้แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย